ในยุคที่วงการเซปักตะกร้อหญิงกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด หนึ่งในชื่อที่แฟนๆเริ่มให้ความสนใจและก็พูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือน้องปุ๊กกี้ นิภาภรณ์สรุปพล นักตะกร้อดาวรุ่งที่มาพร้อมกับฝีเท้าที่เฉียบขาดด้วยความมั่นใจเกินวัยและจิตวิญญาณของนักต่อสู้ตัวจริงทำให้เธอได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาด้วยฟอร์มเล่นที่เด็ดขาดทำให้เธอกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติได้อย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับน้องปุ๊กกี้ นักกีฬาตะกร้อสาวผู้ที่เป็นความสดใสของวงการตะกร้อกัน น้องปุ๊กกี้หรือจ่าโทหญิงนิภาภรณ์สรุปพล นักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พื้นเพเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มต้นเป็นนักตะกร้อแบบจริงจังตั้งแต่ สิบ ขวบจนเธอก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติจุดเริ่มต้นการเข้ามาติดทีมชาติจากผลงานที่โดดเด่นในตำแหน่งตัวเสิร์ฟในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ สอง ครั้ง นั่นคือมหาสารคามเกมและศรีสะเกษเกม ด้วยผลงานในสนามเลยทำให้วีรัตน์ ณ หนองคาย หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทีมหญิง เรียกเธอมาร่วมเก็บตัว แล้วก็มอบโอกาสครั้งแรกในชีวิตกับทัวร์นาเมนต์เซปักตะกร้อชิงแชมป์โลก ISTAF Super Series สองพันสิบสี่ทับสองพันสิบห้า ผลงานเด่นๆในนามทีมชาติไทยของปุ๊กกี้ที่ผ่านมาได้แก่การร่วมทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมทีมชุดครั้งที่ สิบแปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่อินโดนีเซีย เหรียญทองเอเชียนเกมทีมชุดครั้งที่ สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จีน เหรียญทองซีเกมทีมชุดครั้งที่ สามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม และเหรียญทองคิงคัพทีมชุดครั้งที่ สามสิบถึงสามสิบสอง ส่วนผลงานล่าสุดในศึกตะกร้อชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สามสิบแปด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม น้องปุ๊กกี้รับหน้าที่เป็นตัวเสิร์ฟในทีมชุดทีมหญิงทีมชาติไทย โดยในรอบชิงชนะเลิศทีม เอ ของไทยจะมีนิภาภรณ์สรุปพล วิไลวรรณโคตรพรหมและมัสยาดวงศรีลงสนามเจอเวียดนาม และเราก็สามารถชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เซต แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบห้า มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ น้องปุ๊กกี้มีทักษะที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟที่หนักแน่นแม่นยำการอ่านเกมที่ชาญฉลาดรวมไปถึงความสามารถในการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเยี่ยม จุดแข็งของเธอคือความเร็วคล่องตัวการไม่ยอมแพ้ในทุกจังหวะของเกมนอกเหนือจากความสามารถในสนามน้องปุ๊กกี้ยังโดดเด่นไม่เหมือนใครนั่นคือเธอสามารถผสมผสานความเป็นนักกีฬาและความเป็นแฟชั่นได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นลุคนักกีฬาในสนามที่ดูเท่ๆหรือการแต่งตัวในชีวิตประจำวันที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์นั่นช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเธอค่อนข้างมาก จากความสำเร็จในสนามกีฬาจนถึงกระแสโซเชียลมีเดียน้องปุ๊กกี้ นิภาภรณ์นั้นเธอคือชื่อที่แฟนๆเซปักตะกร้อไทยควรจดจำและเธอจะกลายเป็นดาวเด่นที่ส่องแสงในวงการตะกร้อไทยและเวทีระดับนานาชาติในไม่ช้านี้ สำหรับแฟนๆเซปักตะกร้อที่อยากส่งกำลังใจและติดตามผลงานของน้องปุ๊กกี้ นิภาภรณ์ก็ไปได้เลยที่โซเชียลมีเดีย Facebook ปุ๊กกี้ นิภาและ ไอ จี กี้นิภาจุด เอส